วันนี้จะพูดถึงสาระธรรมสั้นๆเกี่ยวกับแม่ ให้ท่านทั้งหลายได้ติดตามรับชมและรับฟังร่วมกัน แม้จะรู้ว่าชาตินี้ทั้งชาติเราไม่สามารถที่จะทดแทนพระคุณท่านได้ทั้งหมด แต่ว่าก็ไม่เกินวิสัยที่มนุษย์เราจะทำได้ บางทีชาตินี้เราตอบแทนพระคุณแม่ไม่พอเราก็ยังตามไปแทนพระคุณท่านทุกชาติ แต่ว่าเราก็ต้องรู้วิธีรู้ธรรมชาติของผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ รู้ว่าเมื่อท่านแก่เฒ่าชราท่านมีอุปนิสัยใจคออย่างไร ควรจะพูดและคุยกับท่านด้วยถ้อยคำแบบไหนอารมณ์แบบไหนอย่างนี้เป็นต้น ท่านกล่าวว่าคนหนุ่มสาวมักจะมองอะไรไปข้างหน้า แต่ว่าคนแก่ชราจะมองไปข้างหลัง หมายถึงคนหนุ่มคนสาวเนี่ยก็มักจะวาดฝันสร้างอนาคตคิดจะร่ำรวยมีชื่อเสียงมีฐานะ มีบ้านหลังใหญ่โต ฝันไปสุดขอบฟ้า ส่วนผู้เฒ่าผู้ชราคือพ่อแม่ก็จะมองไปข้างหลัง เวลาที่เรามีโอกาสไปคุยกับท่าน ท่านก็มักจะเล่าเรื่องคราวหลัง เช่นเมื่อท่านเป็นวัยรุ่นบ้างเป็นเด็กบ้าง หรือตอนกำลังสร้างฐานะบ้างฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าคนเฒ่าคนแก่เนี่ยเขามักจะนึกถึงเบื้องหลังอยู่ตลอดเวลา สิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่ลูกจะต้องให้ความสำคัญ แต่ว่าอย่างไรก็ตามพระคุณของพ่อของแม่นั้นถือว่าเป็นคุณที่ยิ่งใหญ่ เราไม่สามารถจะตอบแทนได้ แต่ว่าก็มีหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนาที่ท่านสอนให้ผู้ที่เป็นลูกคือเป็นบุตรเป็นธิดาเนี่ยจะต้องทำตอบแทนพระคุณท่านนั่นก็คือหนึ่งเลี้ยงดูพ่อแม่ สองช่วยงานพ่อแม่ สามดำรงวงศกุล สี่ทำตนให้เหมาะสมแก่การรับทรัพย์ และห้าเมื่อท่านตายก็ทำบุญให้ท่าน ถ้าทำได้เพียงเท่านี้ก็ขึ้นชื่อว่าเราได้ตอบแทนพระคุณพ่อพระคุณแม่ไปตามลำดับจนกระทั่งทำให้ชีวิตของเราก็คือผู้ที่เป็นลูก และทำให้ชีวิตของผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่นั้นมีความสุขความเจริญ ครอบครัวก็อยู่ด้วยกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ตรงนี้ฝากเอาไว้ให้ท่านทั้งหลายได้เอาไปเป็นข้อคิด เอาล่ะการกล่าวสาระธรรมก็พอสมควรแก่เวลา ขอโมทนาบุญกับท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วกัน ธรรมะสวัสดี